ผมขอยืนยัน กับท่านทั้งหลายทุกท่านว่า ในประการแรก ผมจะทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง ทางการเมือง และจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทาน ให้กับสมาชิกรัฐสภาสมัยที่ 26 เมื่อวานนี้ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพวกเราต่อไปครับ ประการที่สอง ผมจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส สุจริต ตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และข้อบังคับของสภาทุกประการครับ ประการที่สาม ผมจะกำหนด แนวทาง ร่วมกันกับผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นรองประธานสภาทั้งสองท่าน ในการพิจารณา ร่าง กฎหมาย ญัตติกระทู้ถาม อย่างเป็นระบบเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเพื่อประโยชน์ของประชาชน ประการที่สี่ ผมจะให้ความสำคัญ กับการปฏิบัติงานของคณะกรรมาธิการทุกคณะ เพื่อไปแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนของเราในทุกกรณี ประการที่ห้า ผม จะร่วมกับพวกเราเพื่อดำเนินการนโยบายทางด้านต่างประเทศของฝ่ายนิติบัญญัติ โดยมุ่งเน้นความร่วมมือในงานของระบบรัฐสภา เพื่อประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูล และเพิ่มประสิทธิภาพของฝ่ายนิติบัญญัติ และ ประการสุดท้าย ผม จะทำหน้าที่ ในการกำกับดูแล งานของสถาบันปกเกล้า ให้มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมงานของฝ่ายนิติบัญญัติ รวมทั้ง จะสนับสนุนให้สถานีโทรทัศน์ของรัฐสภา สถานีวิทยุของรัฐสภา เป็นสถานีของประชาชน เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในทุกภาคส่วน ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนตลอดไปครับ ขอขอบคุณครับ
ในความตั้งใจที่ผมอยากจะนำเสนอกับสภาแห่งนี้ได้พิจารณา ก็คือการที่เราอยากจะเห็นประชาชนกลับมามั่นใจ ในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่ง ในกระบวนการนิติบัญญัติที่กฎหมายทุกฉบับจะได้รับการพิจารณา อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะทำให้สภานิติบัญญัตินั้นกลับมามีตัวตนและศักดิ์ศรีโดยที่ไม่อยู่ใต้อานัตของฝ่ายบริหาร ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญที่พวกเราควรจะต้องยึดถือและสนับสนุนให้เกิดขึ้น และเมื่อผมได้ มีโอกาส ดูภารกิจของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของผมเป็นอย่างมาก คือสำนักงานเลขาธิการผู้แทนราษฎรจะเป็น Smart Parliament Smart Parliament คือการเสริมสร้างกระบวนการนิติบัญญัติให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกครับ การที่เราจะสามารถพัฒนากระบวนการนิติบัญญัติให้มีประสิทธิภาพได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับกระบวนการนิติบัญญัติทั้งหมดให้มีมาตรฐานสากลให้ได้ และเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาไม่ใช่แค่เพียงในประเทศเท่านั้นแต่ในความร่วมมือระหว่างประเทศด้วย สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ คือกระบวนการตรวจสอบนิติบัญญัติที่ประชาชนสื่อมวลชน และเพื่อนสมาชิกจะสามารถติดตามกระบวนการของการผ่านร่างกฎหมายต่างๆได้อย่าง โปร่งใส ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถทำให้ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับกฎหมายฉบับต่างๆนั้นสามารถที่จะติดตามกฎหมายได้ เพราะนี่คืออำนาจที่พวกเขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย นอกจากนั้นเรายังคิดถึงการที่จะแปล กฎหมายที่ผ่าน มติในวาระ3ของสภาผู้แทนราษฎร และมีการบังคับใช้แล้วนั้นให้เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเป็น Smart Parliament และสามารถยกระดับของเราในการเรียนรู้ร่วมกับอาเซียนและประชาคมโลกได้ เรายังคิดถึงการที่เราจะมีความร่วมมือในเวทีรัฐสภาระหว่างประเทศอีกหลายด้าน โดยเฉพาะการเสริมสร้างบทบาทความเท่าเทียมกันของสมาชิกที่เป็นความหลากหลายทางเพศ สมาชิกที่เป็น youth นะครับคนที่อายุต่ำกว่า 30 ให้มีบทบาทในการขับเคลื่อนสภาอย่างเข้มแข็ง และแน่นอนคือบทบาทของสตรีที่จะต้องได้รับการส่งเสริมให้มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นในสภาแห่งนี้ ท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็นสิ่งที่ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมทางการเมือง โดยที่ไม่ใช่แค่เลือกตัวแทนของเขาเข้ามาทำงานที่สภาแห่งนี้ แต่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นของการตรากฎหมายต่างๆจะต้องทำอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างนะครับว่าการรับฟังความคิดเห็นนั้นทำไปเพียงแค่เป็นสิ่งที่ต้องทำตามระเบียบหรือไม่ แต่ด้วยการสนับสนุนและด้วยการที่ผมสามารถที่จะเสริมสร้างนะครับจะทำให้การมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการตรากฎหมายต่างๆนั้นความคิดเห็นของพวกเขาถูกสะท้อนเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ ประสบการณ์ 4 ปีของผมที่เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน และสื่อมวลชนนะครับ ทำให้ผมเห็นชัดเจนว่าประชาชนมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกเขาจะนำเสนอกฎหมายของพวกเขาเข้ามาที่สภาแห่งนี้ และด้วยสิทธิตามรัฐธรรมนูญคือการเข้าชื่อเสนอกฎหมายนั้น สามารถทำได้และถูกนำมาพิจารณา นอกจากนี้นะครับเราอยากจะเห็น การบริหารจัดการองค์กรที่มีสมรรถนะสูง ผมคิดว่าการที่เราผสานเอาประสบการณ์ของท่านประธานสภา และความ ทันสมัยและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่จะมีการสนับสนุนเข้ามานั้น จะทำให้องค์กรที่เรียกว่ารัฐสภาสำนักงานเลขาธิการสามารถมีขีดสมรรถนะสูงและสามารถบริการประชาชนและบริการเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเป้าหมาย ขององค์กรและเป้าหมายของผมนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน คือการ ถ้าผมได้รับการมอบหมายจากท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมจะใช้ 4 ปีที่มีอยู่ วางตัวให้เป็นกลางอย่างดีที่สุด และใช้ทุกความสามารถที่จะพัฒนาองค์กรนี้ให้มีขีดสมรรถนะสูง เป็นระบบราชการที่ทันสมัยตอบสนองต่อพี่น้องประชาชนและตอบสนองต่อการทำงานของเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มศักยภาพ ผมขอความไว้วางใจจากเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ หลายท่านเคยมีประสบการณ์ในการร่วมงานกับผมในกรรมาธิการต่างๆผมคิดว่าท่านประจักษ์ในความเป็นกลางและในความที่ตั้งใจที่เราจะสามารถยกระดับทุกภาคส่วนองคาพยพของรัฐสภาให้ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ในโอกาสนี้ผมอยากจะขอ ให้ท่านสมาชิกได้มอบความไว้วางใจให้ผมได้ทำหน้าที่นี้ ผมมีความมั่นใจและมีคำสัญญาว่าผมจะสนับสนุนการทำงานของประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ดีที่สุด และจะ บริการ สมาชิกทุกท่านอย่างเท่าเทียมกันอย่างปราศจากอคติ และจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้กระบวนการนิติบัญญัติของเรานั้น เต็มไปด้วยความสง่างาม และมีประสิทธิภาพให้ได้ครับ ขอบพระคุณครับ
ผมคิดว่าใจความสำคัญของการทำหน้าที่ของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ หลักก็คือความเป็นกลาง และสิ่งที่สำคัญก็คือรักษาองค์กรของสภานิติบัญญัติได้เป็นสภาที่ทรงเกียรติและเป็นสภาที่ศักดิ์สิทธิ์พอ ในการที่จะออกกฎกติกากฎหมายให้กับบ้านเมือง แน่นอนครับประเทศเราเป็นนิติรัฐ คือรัฐที่ต้องบริหารด้วยกฎหมาย ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กติกาและกฎหมาย ที่นี่ครับประธาน และก็องค์ประชุมของสมาชิกทั้งหมด คือสถานที่ที่จะออกกฎกติกาของสังคมทั้งหมด ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าผมทำหน้าที่ในตำแหน่งรองประธานสภา ผมพร้อมที่จะปฏิบัติตามแนวนโยบายของประธานสภา และสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ให้ความเป็นกลางให้ความเสมอภาคกับเพื่อนสมาชิกในสภา และที่สำคัญครับผมมั่นใจว่าผมจะรักษาเกียรติภูมิและหน้าตาของรัฐสภาสภานิติบัญญัติของเราให้เป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือของประชาชน ผมให้ความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิกได้ครับว่า ผมจะวางตัวเป็นกลาง และรักษาเกียรติภูมิ ของสภาเรา ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น แน่นอนครับบางยุคสมัย ประชาชนรู้สึกเบื่อหน่ายรำคาญกับสภาที่ไร้ระเบียบไร้วินัย เพราะสิ่งที่เริ่มต้นก็คือเราต้องช่วยกัน ทำส่วนนี้ของสภานะครับกลับมาสู่การมีเกียรติภูมิอย่างแท้จริง ผมให้ความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิกได้ครับว่า จะมีระยะเวลา1 ปี 2 ปีหรือ3 ปีหรือกี่ปีครับในสมัยประชุมนี้ ในสมัยของสภาชุดนี้ ผมจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางและรักษาเกียรติภูมิของสภาไว้ให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
กับผม จะปฏิบัติตาม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจะยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผมจะฟื้นฟู สำนักงานสภาผู้แทนราษฎร ประจำภาคต่างๆ5แห่งเป็นเบื้องต้นนะครับ ให้กลับมา เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ให้ประชาชนเข้าถึงสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วให้สภาผู้แทนราษฎรใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในทุกภาคเป็นเบื้องต้นนะครับ ท่านประธานครับ ให้โอกาสสมาชิก ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือ ในสภาผู้แทนราษฎร จากคนละ2นาทีเพิ่มเป็นคนละ3นาที เพื่อให้ปัญหาของประชาชนได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วขึ้นครับ ดำเนินการประชุม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยุติธรรมและมีความเป็นกลาง โดยให้เกียรติสมาชิกทุกท่าน และปฏิบัติตาม ท่านประธานในที่ประชุม นะครับที่มอบหมายให้กับผมได้ดำเนินการในเรื่องต่างๆเร่งรัดความพร้อมให้กับสมาชิก ให้มีคุณภาพมีศักยภาพในการพัฒนาประเทศตลอดจนกอบกู้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎร ให้สามารถทำหน้าที่ถ่วงดุลกับอำนาจตุลาการและอำนาจบริหารได้ สร้างความเข้มแข็งอำนวยความสะดวก ให้แก่คณะกรรมาธิการสามัญคณะกรรมาธิการวิสามัญ ในการทำงานแก้ไขปัญหาเพื่อพี่น้องประชาชน สุดท้ายให้ความสำคัญกับ ระบบรักษาความปลอดภัยของรัฐสภานะครับให้มีความเข้มแข็งและให้สมาชิกทุกท่านมีความปลอดภัยขอบคุณครับท่านประธานครับ